สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาราศีกันย์ทุกท่านนะคะสำหรับคลิปนี้เป็นการทำนายงานเด่นเลขนำโชคค่ะ ซึ่งก็จะให้ผลในช่วงวันที่ สิบหกถึงสามสิบเอ็ด พฤษภาคม การทำนายครั้งนี้เป็นการทำนายรวมนะคะ ยังไม่ใช่ดวงของใครคนใดคนหนึ่ง เพราะฉะนั้นดึงดูดสิ่งดีๆไปจากคลิปนี้ อะไรที่ให้ระมัดระวังป้องกันก็เอาไปใช้ได้เลยนะคะ ไม่เสียหาย แต่อย่านำคำทำนายในคลิปนี้ไปใช้ในการตัดสินใจเรื่องใหญ่ๆนะคะ ต้องดูดวงส่วนตัวเท่านั้น ส่วนใครต้องการที่จะดูดวงส่วนตัวกับส้มนะคะ หรือต้องการเรียนดูดวงไพ่ยิปซี หรือสนใจวอลเปเปอร์เสริมดวงหน้าจอมือถือ สอบถามเข้ามาได้ตามรายละเอียดด้านล่างได้เลยนะคะ ส้มฝากกด subscribe นะคะ ฝากกดติดตามช่องนี้เป็นกำลังใจให้ส้มด้วยค่ะ อย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนเพื่อไม่ให้พลาดในทุกคลิปที่ออกมาด้วยนะคะ สำหรับในเรื่องดวงดาวนะคะ ชาวกันนี้ต้องบอกเลยว่าพระเกตยังอยู่ในเรือนชะตาคุณอยู่ นะคะ แล้วก็ส่งอิทธิพลในเรื่องของเซนส์แรง สิ่งศักดิ์สิทธิ์รักใคร่นะคะ ใครที่ยิ่งคิดดีพูดดีทำดี บอกเลยนะคะว่าได้ร่ำรวยเงินล้าน ได้มีสิ่งดีๆ โอกาสดีๆเข้ามาแน่นอน นะคะ แล้วก็ดาวเจ้าเรือนการเงิน ไปอยู่ในเรือนการงานด้วย นะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ย ดาวศุกร์ซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนการเงินนะ ตอนนี้ส่งอิทธิพลมากๆ ให้อิทธิพลที่ดีมากๆนะคะ อยู่ในเรือนทั้งเรือนสุภะนะคะ ทั้งเรือนกัมมะนะคะ ดีมากๆส่งเสริม มีบุคลิกที่ดี ทำให้ชาวกันรู้สึกว่าอาจอาจจะสวยหล่อขึ้น เออ ประมาณว่าดูดีขึ้น ดูแลบุคลิกภาพมากขึ้น แล้วมันก็ส่งผลทำให้ในเรื่องของงานเงินน่ะ มันดีขึ้นด้วย นะคะ ใครก็อยากจะมาอุดหนุน ผู้หลักผู้ใหญ่เห็นก็เมตตาเอ็นดู นะคะ สำหรับคลิปนี้ส้มต้องบอกก่อนเลยนะคะ ว่าส้มก็เป็นชาวกัน แล้วก็มีสปอนเซอร์เข้ามาในช่วงนี้พอดี นะคะ ซึ่งก็สนับสนุนในคลิปนี้นะคะ ก็ใครสนใจสามารถไปอุดหนุนได้นะคะ ซึ่งสปอนเซอร์เนี่ยนะคะ ที่เข้ามาสนับสนุนในคลิปนี้ของส้มนะคะ ก็คือเป็นของ Fast Tech เป็นหิ้งพระ น่ะเข้ากันพอดีเลยนะคะ เป็นหิ้งพระติดผนัง นะคะ เป็นหิ้งพระแบบมินิมอลนะคะ เนี่ยขึ้นภาพให้ดูนะคะ เป็นหิ้งพระแบบมินิมอลมินิใจนะคะ คือไม่เปลืองพื้นที่นะคะ สีสันสวยงาม นะคะ แล้วก็ต้องบอกว่ามีความทนทานนะนะคะ เพราะว่าเหล็กอะที่เขาต่ออะนะคะ เขาเก็บซ่อนเหล็กนะคะ ไม่ให้แบบ ออกมาเกะกะลูกตานะ เออ นะคะ คือเขาเก็บซ่อนเหล็ก แต่ว่าเหล็กที่ติดกับผนังอะ สามารถที่จะรับน้ำหนักได้นะคะ สามสิบ กิโลกรัม ไม่ใช่น้อยนะ เออ นะคะ มีหลากหลายแบบนะคะ ทั้งเล็กทั้งใหญ่ให้เลือกเลยนะคะ แล้วก็ต้องบอกก่อนว่า มีลักษณะที่ดีตรงที่ว่า น้ำเนี่ยนะคะ น้ำเนี่ยพอน้ำเลอะเนี่ยเขาไม่ยุบตัว เพราะว่าเขาเคลือบด้วย พี วี ซี นะคะ สามารถที่จะเช็ดได้นะคะ แล้วก็มีถาดนะคะ ที่สามารถดึงออกมาได้เพื่อที่จะเพิ่มพื้นที่ในการวางของบูชาได้ด้วยนะคะ ใครที่อยากจะบูชาพระนะคะ บูชาเทพอะไรก็ตามนะคะ ณ ตอนนี้คือแบบว่าเข้ากับบ้าน สีเข้ากับบ้าน สีเข้ากับบรรยากาศนะคะ ใครสนใจนะคะ ก็สามารถที่จะติดต่อเข้าไปได้นะ แอดไลน์เข้าไปได้เลยนะคะ ที่ แอด ฟาสเทค นะคะ หรือเข้าไปดูเข้าไปชมก่อนก็ได้ ที่ ไอ จี Facebook TikTok Fastech ได้เลยนะคะ ก็ไปอุดหนุนผู้สนับสนุน สปอนเซอร์คลิปของส้มกันได้นะคะ โอเคค่ะ มาต่อกันที่ไพ่กันเลยเนาะนะคะ สำหรับในเรื่องของงานนะคะ ในเรื่องของการทำงานก่อนเนี่ยค่ะ ใบแรกคือสามเหรียญ ส้มต้องบอกเลยว่าสำหรับชาวกันนะ คือวาจาเป็นทรัพย์ด้วยในช่วงนี้นะคะ พูดอะไรก็ดีนะคะ พูดอะไรก็ดีหมดเลย คือในเรื่องของการเอ่อสื่อสารนะคะ ในเรื่องของการสื่อสารการดีลธุรกิจอะไรต่างๆ ต้องบอกว่าดี แต่ส้มก็ต้องบอกว่าในบางคนนะคะ ก็อาจจะต้องระมัดระวังการโดนเอาเปรียบนะนะคะ คือส้มต้องบอกว่าในเรื่องหุ้นส่วนต่างๆ อาจจะยังต้องระวังอยู่นะคะ The Devil มีเอ่อส้มมองว่าให้ระวังตัวเองไว้ก่อน คือระวังอารมณ์ ระวังความใจร้อนนะคะ คือบางอย่างดีลกับเราแล้วไม่ดีลต่อก็ได้นะคะ แต่บางอย่างเขาดีลกับเราเนี่ยแหละ เขาไม่คิดจะโกงเราหรือเอาเปรียบ แต่ว่าตัวเราเอง ที่อาจจะพอทุกอย่างมันดีแล้วเราใจร้อนเองได้ มี passion ในการทำงานมากเหลือเกิน จนมันกลายเป็นจุดเดือดไป มันกลายเป็นความร้อนแรงนะ อันนี้ต้องระมัดระวังในเรื่องอารมณ์ด้วย อย่าแบบคลั่งงานเยอะเกินเอาพอพอดีพอประมาณ <laughs> จะได้ดีต่อใจนะคะ แล้วก็มองว่าในเรื่องของงานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำนะ อันนี้สองถ้วยนะคะ งานที่เกี่ยวกับอาหารและน้ำการให้บริการต่างๆ ถือว่าดีมากๆ งานที่เกี่ยวกับความสวยความงามนะ มาดีเลยนะคะเนี่ย The Lover งาน Organize นะคะ บางคนมีหุ้นส่วนที่ดี มีเพื่อนฝูงที่ดี มีเพื่อนสนิทที่ดี ส่งเสริมก็มีนะคะ แล้วก็มีเพื่อนร่วมงานที่ดีก็ได้นะคะ ส่งเสริมดีมากๆ ต้องบอกว่าคนที่ดีกับเราอ่ะมีเยอะกว่านะคะ คนที่อิจฉาเราส่วนใหญ่จะอิจฉาแหละนะคะ แล้วก็นินทาเราอย่างเงี้ย มีอยู่กลุ่มเล็กๆนะคะ ไม่ต้องไปสนใจ คนดีๆ support เรามีมาก มาให้ทั้งงาน มาให้ทั้งเงินนะคะ งานที่เกี่ยวกับการเกษตร organize แบบนี้นะคะ ดีมากๆเลยนะคะ งานที่เกี่ยวกับความละเอียดละออ ความสวยความงามศิลปะ ทำได้ดีมากนะคะ ได้รับการช่วยเหลือเกื้อกูลนะ สามถ้วยหัวกลับเห็นไหมคะ นะ สิ่งที่ต้องระวังคืออารมณ์เราอย่างที่บอกไปว่าเวลาทำงานกับบริวาร เราอาจจะใจร้อนไหม ใจร้อนเกินไปหรือเปล่า ก็ต้องลดตรงนี้ นะคะ เพราะว่า คุณทำสำเร็จอยู่แล้วไม่ต้องไม่ต้องรีบมากเกินไป สิบเหรียญมารอละ นะ ไพ่สรุปคือสิบเหรียญมารอแล้ว ถึงได้บอกชาวกันว่า ใจเย็นๆ มันจะได้ มันก็ต้องได้ อย่าไปรีบไปร้อน อย่าไปคิดว่า อุ๊ย ถ้าไม่รีบอะมันจะเสียโอกาสนะ ถ้ายิ่งรีบอาจจะยิ่งไม่ดีนะ เอาแบบ ตามปกติ อะไรที่รู้ว่าดีให้รู้ว่ามันดีแล้วเอามาแบบ ให้มันชุ่มชื่นหัวใจอะ ให้มันนอนหลับเป็นสุขมากขึ้น นะ ให้มันมีความชื่นใจ เอาแค่ เอาแค่นี้ แต่การทำงานก็ให้สม่ำเสมอ ไม่ต้องไป เอ่อ เครียดกับมันมาก เพราะว่าความสำเร็จมันมาดีอยู่แล้ว ไม่ว่าจะเป็นงานที่เกี่ยวกับออนไลน์ต่างประเทศ ได้เจอกับสังคมใหม่ นะคะ ไม่ว่าคุณจะทำงานเกี่ยวกับเป็นลูกน้องลูกจ้าง หรือเป็นเจ้าของธุรกิจ บอกเลยความสำเร็จมาเต็ม ใครก็อยากทำงานกับคุณ มืออาชีพอ่ะ เขาอยากทำงานกับคุณ เพราะฉะนั้นอย่าไปสนใจ คนที่เขาอยู่ว่างๆ แล้วไม่ได้ทำอะไร เขาก็จะนินทาคุณ <laughs> ก็ไม่ต้องไปสนใจ toxic นะคะ เพราะว่าคนที่เขาอยู่ในแง่มุมของคนทำงาน แล้วมีความเป็นมืออาชีพ เขาก็จะนะไว้วางใจ นะ มาดีลธุรกิจดีลงานกับคุณ หรือให้ตำแหน่งหน้าที่ ที่ดีให้กับคุณประมาณนี้เลยนะคะ ในเรื่องของเงิน นะ ในเรื่องของเงินส้มมองว่า ดีตั้งแต่ช่วงกลางเดือนเลยนะคะ มีเงินเข้ามา มันค่อยๆเข้ามานะใจเย็นๆ คือต้องบอกว่าเงินที่เข้ามาในช่วงกลางเดือนก็ว่าดีแล้วนะ เงินเสริมเงินเพิ่มอะไรต่างๆ ปิดจ็อบธุรกิจอะไรต่างๆได้ อาจจะต้องระวังบ้างการโดนเอาเปรียบการโดนโกงมีนะ นะ ให้ดูให้ดี โดยเฉพาะที่ต้องระวังคือชาวธาตุน้ำมีนกรกฎพิจิกและ ที่เอาเปรียบเราให้ระวังชาวมังกรนะ นะคะ นอกนั้นก็ไม่มีปัญหาอะไร มีเกณฑ์ใช้เงินเกี่ยวกับเรื่องอาหารการกิน คนรักคู่ครอง การเปย์คนรักคู่ครอง หรือ ของที่มันมีสีสันมากๆในช่วงเนี้ย อะไรก็ตามที่มันพาสเทลหรือมีสีสัน แล้วมันแบบ เอาง่ายๆแบบมันจะคลั่งอะไรบางอย่างอะชาวกัน ช็อปอะ คลั่งการช็อปอะไรบางอย่าง นะคะ แล้วก็ซื้ออยู่อย่างนั้น อัน อันนี้ให้ระวังตัวเองด้วยนะ การช้อปปิ้งนะ นะคะ มันเหมือนกับเราชอบอะไรหลงไหลที่มันเป็นความสวยความงามอย่างถอนตัวไม่ขึ้นน่ะ ต้องแบบบอกแบบนี้ ให้ save save เรื่องเงินเอาไว้กับของพวกนี้ด้วยบางทีมันเป็น เสื้อผ้าเครื่องประดับ ดอกไม้อะไรประมาณนี้สวยๆงามๆเพราะว่า ดาวศุกร์ไงมีอิทธิพลมาก นะคะ เอ่อเรื่องเงิน กับการกินน่ะเยอะเหมือนกันนะคะแล้วเดี๋ยวปลายเดือนนะจับตาดูเลยสิบเหรียญมาละ บางคนนะอาจจะมีโชคลาภจากเลขที่บ้าน นะคะหรือ มีในเรื่องของ เงินที่ได้มาจากการทำงานเลย มีงานจ้าง นะคะมีเงินเพิ่มเงินเสริมตำแหน่งเพิ่มได้เงินเพิ่ม แล้วแต่พื้นดวงนะ พื้นดวงดีๆได้เป็นแสนเป็นล้าน พื้นดวงปานกลางก็ได้เป็นพันเป็นหมื่นแต่บอกเลยมาแน่มาดียิ่งกว่าช่วงกลางเดือนอีก รอรับได้เลย รอรับได้เลย นะคะส่วนใหญ่ไพ่จะไม่เคยบิดพลิ้วนะคะบอกเลย นะดีมากๆนะคะ สิ่งที่อาจจะต้องระมัดระวังหน่อยเวลามีเงินเยอะเนาะมันก็ต้องใช้จ่ายกับในเรื่องของ ญาติพี่น้องคนรอบตัว นะอาจจะเลี่ยงไม่ได้หรือยังไงก็เอาพอประมาณแล้วกันนะคะ ในเรื่องสุขภาพกันบ้างชาวกันต้องระวังอะไร Justice คือส้มมองว่าชาวกันพยายามที่จะจัดสมดุลร่างกาย การใช้ชีวิตเพราะว่าก่อนหน้านี้มีชาวกันหลายคนที่ เจอเรื่องปัญหาสุขภาพมา แล้วก็สุขภาพแข็งแรงขึ้น นะคะ แต่สิ่งที่ต้องระมัดระวังคือเรื่องของอ่ะมีไพ่เดทขึ้นใจเย็นๆนี่คือการทำนายรวม และส้ม จำได้ว่ามันเคยเกิดขึ้นมาแล้วไพ่ใบนี้ นะคะเพราะฉะนั้นมันมีวิธีการของมันอยู่คือทำบุญบริจาคเงินลงศพนะ แล้วก็ในเรื่องของการเดินทางก็เดินทางได้แหละแต่ว่าให้มีสติ ฝึกสติอย่าใจร้อนช่วงนี้ใจร้อน อย่าใจร้อนนะคะ อย่าทำงานเยอะหรือคลั่งงานเยอะเกินไปจนมันกดดันสุขภาพ บางทีเราคิดว่าเราแข็งแรงแล้ว เราคิดว่าทุกอย่างสมดุลดีแล้วเราทำทุกอย่างดีแล้ว แต่บางทีอ่ะมันเผลอเอางานไปคิดด้วยตลอดเวลาความกังวลตรงนี้อาจจะทำให้เรา ป่วยได้นะ อ่าอาจจะแบบ อาจจะไม่ไม่ได้ป่วยเยอะป่วยหนักแต่ว่ามันอาจจะต้องนอนพัก แล้วมันก็จะต้องหยุดงานมันทำให้ชาวกันอาจจะหงุดหงิดได้ เพราะฉะนั้น พยายามปล่อยวางในช่วงเวลานอนแล้วพักให้เพียงพอพักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยสำคัญที่สุดนะคะ The Emperor นะคะอันนี้เป็นเรื่องของแบบหลังคอบาไหล่อ่านะคะกระดูก โชคลาภนะ The Magician มาจากวันพุธ ชาววันพุธชาวกัน หรือการคำนวณของคุณเองมันต้องมีการคำนวณบ้างแหละ นะคะ เซนส์ของคุณก็คือการคำนวณของคุณด้วยนะ นะคะ แล้วก็มาจาก Seven of Wands ชาวธาตุไฟเมษสิงห์ธนู ผู้ชายนะคะ ที่เป็นคนขยันทำงานมากๆเลยที่อยู่ใกล้ชิดคุณ ไม่ค่อยพูดนะ แล้วก็มาจากสิ่งที่มองไม่เห็นได้ด้วยนะคะ เลขนำโชคนะคะ สองหกแปด สองหกแปด นะคะ เลขนำโชคชาวกันนะ มาดูกันในเรื่องของ ไพ่ออราเคิลนางฟ้าค่ะ แนะนำอะไรกับชาวกันบ้างนะคะ ใบแรก นะคะ A surprise is on the horizon นะคะ สิ่งที่คุณปรารถนามาถึงแน่นอน สมหวัง นะคะ ได้ดั่งใจ และอาจจะเกินคาดกว่าที่คุณคาดคิดด้วยซ้ำ นะคะ ใบที่สองว่าอย่างไร perfect timing โอ้โห ช่วงเวลาแห่งความสุขสมบูรณ์ชาวกัน นะคะ เพราะฉะนั้นรับไปเลย ใครที่กำลังรอคอยดึงดูดพลังงานดีๆไปก่อนค่ะ เราต้องเอาพลังงานดีๆไปหล่อเลี้ยง เพื่อให้ดึงดูดพลังงานดีๆเข้ามาต้องมีความเชื่อตรงนี้ก่อนนะ คือส้มต้องบอกว่าจังหวะเวลาบางคนอาจจะไม่ได้เท่ากัน แต่ส้มก็มองว่ามันก็อยู่ในช่วงระยะเวลานี้แหละ ภายในครึ่งเดือนต่อจากนี้เนี่ยแหละ นะคะ Gratitude ความกตัญญู ใครที่เคยทำดีกับคุณ ไม่ว่าใครก็ตาม ที่เขาเคยทำดีกับคุณ นะคะ ส้มมองว่า คุณควรที่จะ รำลึกถึง นะคะ หรือเวลาชีวิตคุณได้ดีก็ ไป ทดแทนคุณเขาบ้าง นะ มันจะช่วยต่อยอด พลังงานการขอบคุณ มันจะยิ่งทำให้เกิดการให้ระดับไม่จบ ไม่จบสิ้น เขารู้สึกดีที่เราไปขอบคุณ นะ ที่เราไปทดแทนคุณ เขารู้สึกดี นะคะ ถึงแม้ว่าบางที เราไม่ได้ร้องขอ แต่เขาอยากทำให้ แล้วถึงเวลาชีวิตเราได้ดี เราไปทดแทนคุณเขา เกิดความปิติอิ่มเอมใจ พลังงานตรงนี้มัน มันส่งมาทางเรานะ ทำให้เรามีชีวิตที่สูงขึ้นเลย นะคะ อันนี้ทำได้เลย ส้มไม่รู้หรอกว่าคนที่มีบุญคุณกับ คุณคุณทั้งหลายเป็นใคร อาจจะไม่ใช่พ่อแม่ก็ได้ หรืออาจจะเป็นพ่อแม่ก็ได้ แต่ว่า ส้มมองว่าคุณไม่ควรที่จะไปให้ใจ กับคนที่ไม่ดีกับคุณนะ อย่าไปสนใจอีกเลย คุณไม่สามารถเปลี่ยนใจเขาได้ สิ่งที่คุณทำได้และดีกับคุณคือการไปทดแทน และให้ใจกับคนที่เขาดีกับคุณมาตลอด อันนี้ทำให้ชีวิตคุณ มีความเจริญก้าวหน้ามากขึ้นแน่นอน นางฟ้าบอกนะคะ ขอบคุณชาวกันนะคะ ขอให้ชาวกันมีความก้าวหน้าสำเร็จในการทำงาน ร่ำรวยมีโชคลาภสุขภาพแข็งแรง ไปเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ